ไปดูผู้เสียหายกว่า 50 รายครับที่สุรินทร์ออกมาร้องเรียนนะครับว่าแชร์ที่เขาเล่นกันมีการเปียร์แชร์กันเป็นเรื่องปกตินั้นปรากฏว่าแชร์ล่มครับและการล่มครั้งนี้เขาให้เหตุผลง่ายๆว่าคนในวงแชร์ไม่จ่ายแชร์ทำให้ท้าวแชร์รับมือไม่ไหวครับ
ดีแล้วทีนี้เขาก็เริ่มมาเปิดวงแบบถี่ๆเหมือนกับจะเริ่มจะแบบเอาแต่มือต้นได้รับปุ๊บทีนี้เขาก็หนีเลยความ
วางแผนไว้แล้ว
วางแผนไว้แล้วเพราะตอนนี้เขาออกเขามีบ้านสร้างบ้าน2-3 ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสร้าง เป็นชื่อใครนะแต่ตอนนี้เขา หนูผมรู้มาก็คือเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแม่ของแม่เขาหมดเลย
ที่ขึ้นหน้าจอถูกแล้วนะครับออนไลน์นั้นสูญ50 ล้านแชร์วงออนไลน์เหล่านี้นะครับพฤติกรรมของผู้ต้องหารายนี้คือเปิด Facebook ขึ้นมาตั้งตัวเป็นท้าวแชร์ครับแล้วก็เปิดวงแชร์สูงถึง 15-19 วงเลยทีเดียวนะครับวงหนึ่งก็ประมาณสัก 40-50 รายที่มีการร่วมเล่นกันชักชวนผู้เข้าเล่นเข้ามาร่วมให้เกิดความเสียหายกันเป็นวงกว้างครับก่อนที่จะอ้างนะครับว่าท้าวแชร์เดินต่อไปไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าสมาชิกในวงแชร์มีเสียชีวิตบ้างทำให้เงินสำรองไม่สามารถจ่ายให้ได้นะครับจากนั้นก็ปิดทั้ง Facebook ปิดทั้งมือถือแล้วก็หนีหายเข้ากลีบเมฆไปทำให้ลูกแชร์ทั้งตัวเมืองสุรินทร์ต่างอำเภอและก็ต่างจังหวัดเกือบ50 รายครับทำให้มาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็บอกว่ามูลค่าความเสียหายณขณะนี้เนี่ยน่าจะมากกว่า50 ล้านบาทเลยทีเดียว